อะไร วันนี้มาตกปลาที่ไหนครับ
ไม่รู้จัก ที่ไหนไม่รู้
ตกปลาอะไรอ่ะ
ไกลดัง
ตกปลาอะไร
ฉลาม
ปลาฉลาม ผมว่า มีคนมาตกปลาฉลามครับวันนี้ วันนี้พานักตีเหยื่อปลอมมาครับ มา หัดตกสปิวครับครั้งแรก
เดี๋ยวลองนะ
ในชีวิตครับ
โอเคลอกลื่นใช้ได้พอจบ
ไม่ได้นะ
โอเค
กะได้สักกี่โลครับวันนี้
วันนี้อย่างน้อยต้อง50 โลขึ้นนะฮะ
ครับ
วันนี้เอาแค่พื้นๆแค่หัดตกก่อน
หัดตก50 โลพอนะ
ครับ50 โล
อ้าวพี่เก๋บอก3 ตัวก็จะไปนอนแล้วไม่ใช่ไง
<laughs>
<laughs> อย่าพูดเรื่องจริง เดี๋ยวก็ติดตามชมครับ
ปลาเตยโดนแล้วครับ ไหนโชว์ปลานะฮะ
เชื่อพี่เก๋นะครับ พี่เก๋เหือซกแล้วครับ
เยียบเยียบ
นักเขตทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเซตอุปกรณ์ครับ
ตั้งทุนนะ โอ้ก็นะพี่บี โอ้โหก็ไปขยับหลอกตัวเอง
โอ้โห ไม่เหลือเลย
แล้วปลามันกินที่นี่
เมื่อกี้ไม่ไปขยับจริงๆแล้วก็ตอด สวัสดีครับนะ ร้อนมากเลยครับ มี sound effect ด้วย
เออเริ่มมีกลิ่นหน่อยๆเฮ้ย เฮ้ย มันใช้ได้ว่ะ อะไร
บ้า
โอ้ใหญ่โต มันใช้เหยื่อยังไง
ปลากินนก
อือฮึ
นะเฮ้ยนกกินปลา
เออเป็นปลาคอกกัน
ปลาข้อเลย
นู่นน้องพินน้องที่น้องอะไรวะน้องที่ อีคอกนี่นะไม่เคยกัดเหยื่อเลยนะ
พัด
โอ้ดีมากเลย
โอ้เยอะนะ
ไม่ต้องอ่อยเผื่อ
โอ้โห
ขอโทษนะ เดี๋ยวว่า ปลาตะกี้
ไม่วัน ไม่วัน
เอานะ
วัด
อ่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย กุ้งเหรอวะ
เออไม่ลงน่าเกลียดจังอะ
เดินอย่างเงี้ย
เออ
ถึงว่าไม่ติดอ่ะ กุ้ง
นี่
ไม่ติดโทษกุ้ง
ไอ้เหี้ยลืมนึก ค่อยๆยกเฮ้ย
ไหน
ไม่ใช่ไหมมันค่อยๆไปเลยนะ
อืม
มันก็ไปกินกับคนอ่อน
หนุ่มคนยุคไหนเนี่ย แต่เด็ดแต่เด็ดแต่เด็ดแต่แต่แทดเงี้ย
อะไรวะพี่
ก็เพลง
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย อสุรกายดี เตเดเตเดเตเดเตเตเทเตเดเตเดไม่เคยฟัง ตุ้มช้า
บอกแล้วปลามันก็กินแต่ตัวอ่อน อุ้ยทำไมมือดำเลยอย่างกี้เนี่ย
เฮ้ยปลากินแล้วนะพูดโอ้โหไปไหนแล้วไหนแล้วโอ้โหไปไหนแล้วไหนแล้ว
โอ้โห โอ้โห ปลาเป็นคน หน้าตาดีว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่วะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย ยี่สก
ใช่แล้ว ใจเย็นใจยก
โคตรเทพเลยอ่ะ น้องคนนี้โคตรเทพเลยอ่ะ
นี่ถ้ามันกินคนเก่งมันก็ตายอย่างนี้แหละ
นี่ โคตรเทพเลยอ่ะ
ฮ่า เมื่อยมือเลย เมื่อยมือเลย
ลูกปลาครับ ปลายี่สกครับ มาแล้วครับ
เนี่ย หงอยดิ
แหมถ้าไม่บอกก็โถ
ไม่บอกเห็นอยู่
มัว
โอ้โหเห็นทุนหายไปนานแล้ว
ดวงปลามันจะตาย
อ่ะเมื่อกี้ยังบอกเก่งอยู่เลย
ใช่ยี่สกเหรอ
ฝังเลย เบ็ดขมหน่อย
ตัวใหญ่ไม่มากินคุยครีมพี่เก๋มีนะ
กินป่ะ
ครีมกันแดดอะมีปะ ทำไมตัวใหญ่ไม่มากินวะไง
นี่ถือว่าดี กินเยอะ อะไรมันมากเลย นี่น่าโดนนี่ งงเลยเนี่ย ที่ผายกูว่าย
อยู่อ่ะ
พี่เก๋ไหมสัมภาษณ์ด้วยดิ
ดูดิตัวใหญ่เปล่า กินไป
แต่ว่ากันถึงก็ลงน้ำเลยครับ
เหนื่อยวะ
พี่แก
เธอตั้มอีกแล้ว
ไอ้ที่ชะงักก็ชะงักดูโทรศัพท์ก่อน ไม่ลงอ่ะ
No save no save
โดเซฟ
นักเก
ทุ่มเท
นักเกอะไรก็ไม่รู้
นี่โทรศัพท์อยู่นี่
น้ำบานไปแล้ว
หมดแล้วป่ะ
ผลงานครับ
นี่มาลอง ชิงหลิวสปิ๋วด้วยครับนี่ครับ
ผลงานวันนี้ครับ
พอได้ปลาไม่เข้านะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
บ่อไม้ธรรมชาติ นะครับ ดูปลาชัดๆนะครับ
นี่ปลาเข้าจะดีกว่านี้
ปลาแล้วครับ
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่วันนี้มีช็อตฮามีสนุกสนานกัน ก็ติดตามใน Kero Fishing ฮะ
ครับ โอเคครับ
ติดตามได้ใน YouTube ฮะ
ครับขอบคุณครับ
สนุกสนานกันสำหรับคนที่ชอบตกปลา
ครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ